โอเคนะครับต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในเกม Demonfall นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการฆ่า เจ้า Crystal Boss นะครับ หรือว่าเจ้าบอสที่ drop Crystal Essence นั่นเองนะครับ ก็จำพวก Crystal Essence เนี่ยจะต้องมี Crystal Key นะครับ ก็ Crystal Key เนี่ย ผมว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้นะว่า craft ยังไงนะครับ ก็ตามภาพเลยกันนะครับ ก็จะใช้โอเคนะครับสำหรับของที่ craft เนี่ยก็จะมีคร่าวๆเลยนะครับ ใช้ Green Horn 1อันนะครับ แล้วก็ Demon Collar หรือว่า สร้อยประคำนะครับ1อันนะครับ แล้วก็ แร่ Sun เนี่ย10ชิ้นนะครับ แล้วก็ Demon Horn เนี่ย10ชิ้นนะฮะก็ไอพวก สร้อยประคำเนี่ยแล้วก็ Green Horn เนี่ยหาได้จากบอสนะครับ หลายคนก็น่าจะพอรู้นะว่าบอสหากันได้จากไหนนะครับ ก็จะมีบอสป้ายกับบอสตัวที่ชอบใช้กล้ามนะครับ ก็ ตีมาปุ๊บแล้วมันก็จะ drop 100% นั่นเองนะครับ ก็ให้เพื่อนๆลองไปดูนะครับว่าหาได้จากไหนแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เนี่ย ผมจะสอนวิธีการตีบอสนะครับ ตีบอสคริสตัลยังไงเนี่ยให้แบบเลือดเราไม่ลดเลย แล้วก็ไม่ลำบากกันเลยนะฮะ เดี๋ยวผมลองไปเปิดประตูกันเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่เรา craft แล้วเนี่ยเราก็จะได้ Crystal Key มานั่นเองนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไปตีบอสกันเลยนะ โอเคนะครับ หลังจากที่เรามาเมืองที่เมืองโอคยุนเนี่ยนะครับ ให้คุณทำการหามาได้ประตูตรงนี้นะ แล้วก็เดินมาเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกจุดที่บอสอยู่แล้วกันนะฮะ โอเค ไปแบบช่ำๆนะฮะ ลองเดินตามผมมาแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ แต่ผมว่าหลายคนน่าจะรู้กันแล้วนะครับ ตรงนี้มีซอกถ้ำอยู่ครับ โอเคนะครับ แล้วก็วิธีการตีบอสเนี่ย ต้อง จำเป็นต้องอย่างน้อยนะครับ มีคน2คนขึ้นไปนะ2คนหรือ3หรือ4หรือ5คือคน10คนก็ได้นะครับ ยิ่งคนยิ่งเยอะเนี่ยก็จะยิ่งดีนะครับ เพราะว่า มันจะได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาบอสตายเนี่ย มันจะ drop ตังค์นะครับ คนละพันกันเลยทีเดียวนะครับ สมมติ10คนใช่ไหมครับ ก็คนละพัน 10,000เลยนะ ก็ถือว่าเป็นบอสที่สามารถเอามาฟาร์มตังค์กันได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็ฟาร์ม EP กันได้ด้วยนะ โอเคนะครับ ขึ้นตามมา โอเคนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นประตูของบอสนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเล่นกับเพื่อนดูนะครับ ที่อยู่ตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับว่าวิธีการตีบอสโดยที่เลือดไม่ลดเนี่ยมันทำยังไงนะครับ ก็ จำ pattern ง่ายๆนะครับ ใครที่ใช้ดาบคาตานะเนี่ยให้ตีจำนวน3ทีนะครับ อย่าไปตี4นะฮะ ตี3ทีสลับกับเพื่อนนะฮะ สำหรับคนที่ใช้ rapier เนี่ยก็ประมาณสัก4-5 ทีอะไรประมาณนี้นะครับ อย่าให้มันไปหลุด ช่วงฮิตสุดท้ายนั่นเองครับ ฮิตสุดท้ายเนี่ยจะทำการ knock back ศัตรูนะ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำการ knock back เขานะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาตีกันเลยแล้วกันนะ เจ็บละ
มันเสียบไม่ได้ปุ่มนี้
<laughs> โอเคนะครับเดี๋ยวเราเนี่ยบอสนะครับให้เราทำการกันก่อนนะครับทีแรกโอเค เราการที่บอสแล้วเนี่ยให้เราทำการเดินไปใกล้บอสนะครับและตีบอสนะครับทั้งหมด4ทีนะครับแล้วก็ให้เพื่อนของเราเนี่ยซ้อนได้เลยนะ อ๋อ นี่ครับ ตีปุ๊บเนี่ยแล้วเรารอจังหวะเพื่อนนะครับ <laughs> นี่ครับแล้วเราก็จะตีบนไปนะ อะไรของเพื่อน <laughs> ปวดหัวกับเพื่อนตัวเองจริง อะไรของมันวะเนี่ย สนใจเลิกใช้เลเปียไหม
คิดอยู่อะ
ยุ่งยากจังเลยอะเราอะ ติดที่เองเนี่ย ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะเรื่อยๆเราก็จะไม่ลดแล้วเราต้องกะจังหวะกับเพื่อนให้ดีนะครับ แล้วบอสก็จะทำอะไรเราไม่ได้นะ โอเคนะครับก็ต้องใช้ความสามัคคีกับเพื่อนหน่อยแล้วกันให้เพื่อนรู้จังหวะเราแล้วเราก็ต้องรู้จังหวะเพื่อนครับ เราทำอย่างนี้เอ้า
อุ้ย
<laughs> ตายไปดิ
ตายพอดี
แค่นี้ครับเราก็จะได้บอสCrystal Ascent แล้วนะก็ค่อนข้างง่ายเลยใช่ไหมครับโดยที่เราไม่ต้องเสียเลือดเลยนะถ้าเราคุยกับเพื่อนได้นะ
เฮ้ยอย่าเริ่มขับ
แต่บางทีมันก็จะเฟลแบบนี้นะครับก็
กดอีกดอกแล้วปะ
ได้เลยก็คือเราทำการคราฟกุญแจมาม้วนเดียวเนี่ยเยอะๆเลยนะครับเพราะว่าเห็นไหมฮะเฉลี่ยตังค์ผมที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยคือ 1,000 นะครับก็
ประตูปลอม
คือถ้าเราคนยิ่งเยอะ
หรือไม่ให้กดวะ
จะเฉลี่ยคนละพันนะครับก็เฉลี่ยคนละพันเนี่ย10 คนก็ 11,000 นะครับก็คือปั๊มตังค์กันได้ง่ายมากเลยก็คือให้เราเนี่ยสแต็กกุญแจไว้นะครับเพื่อเข้าออกเข้าออกแล้วเราก็จะปั๊มอย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะครับ
โอ้โห ตายคุก ตายจริงด้วย
ไม่โหลดเลยหน้าตาเลย Roblox ไม่โหลดเลย แหม อยากจะด่าคำเดียวจริงๆเลยไอ้คนนี้ พอเลยพอเลย ฆ่าไปเลย
อันนึง